สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับกิฟนะคะ วันนี้กิฟก็จะมาสอนวิธีดูแชทที่ลบไปแล้วนะคะ ก็คือที่ทุกคนเรียกร้องกันมาที่คลิปที่กิฟเคยทำนะคะ ก็คือกิฟจะมาสอนใหม่เนาะอันนี้คือเป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็น่าจะเป็นวิธีเดียวนะคะ ที่สามารถทำได้อยู่ในตอนนี้นะคะ เพราะว่าอย่างอื่นทำไม่ได้แล้วเนาะแต่อันนี้มันไม่ได้ดูแชทได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอ่าอย่างน้อยก็ทำให้ดูนะคะ เผื่อใครที่แบบเออจำเป็นจริง ๆ หรืออยากดูอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนโหลดแอปตัวนี้มาก่อนค่ะทุกคน กดเข้าไปที่ Play Store นะคะ นี่ แล้วก็พิมพ์แอปนี้นะคะ ดับเบิลยู เอ เอ็ม อาร์ นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ นี่ทุกคนก็ดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการเปิดเลยค่ะ พอทำการเปิดมันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็เรากดตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆ แล้วก็กดนะคะ แล้วตรงนี้มันก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอ่ะจะสำรองหรือเหมือนเราจะเซฟ อะไรบ้างที่เราจะดูนะ สมมติกิฟเลือกอ่ะ Messenger นะคะ แล้วก็อะไรดี ไม่มีแล้วเนาะ เออ ถ้ามี ไลน์ ก็ได้นะคะ ไลน์ ด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็น Instagram อย่างนี้นะ กิฟเอาแต่เฟซนะคะ ไลน์ ก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็กดไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็กดไปอีกค่ะ นี่ แล้วตรงนี้มันจะมีให้ตั้งค่านะคะทุกคน อันนี้ต้องไปเปิดให้ครบนะ ถ้าทุกคนเปิดไม่ครบมันจะไม่ให้เราไปต่อนะคะ มันจะแบบไม่ได้นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยอะ่ะ มันบอกว่าห้ามนะคะ ก็ให้เราไปกดที่อนุญาตนะคะ ก็เหมือนว่าแอปตัวนี้มันจะแบบว่าอ่านข้อมูลการแจ้งเตือนเกี่ยวกับแอปของเราอะไรประมาณนี้ให้เราให้อนุญาตเข้าถึงไหมประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ทุกคนพอมันขึ้นมาอย่างนี้มันจะให้เราไปต่อนะคะ แล้วก็กดไปต่อ โอเค แล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดไปต่ออีกนะคะ
แล้วพอมันขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดค่ะ แล้วก็เลือกที่ Messenger นะคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ มันก็ยังไม่มีของใครนะคะ
แต่ว่าทุกคนคะ อันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า เราอะต้องมีเฟซอะ เฟซในเครื่องของเรานะ แล้วพอมีคนส่งเข้ามาเราก็สามารถดูแชทของคนอื่นที่คนอื่นลบไปแล้วได้นะคะ แต่ว่าแชทของเราเราเป็นคนส่งเราจะดูไม่ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวกิฟทำให้ดูนะคะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกิฟจะให้เพื่อนกิฟทักมาแล้วให้เขาลบข้อความนะคะ ตอนนี้กิฟก็ได้ลองให้เพื่อนกิฟทักแชทมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เขาก็ได้ลบข้อความไปสามอันเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย ข้อความที่เขาส่งมาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่แอปนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมันจะเด้งเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะ แต่มันจะมีโฆษณานิดนึงนะคะ มันเหมือน อืม ก็เขาทำให้เราใช้ฟรี มันจะประมาณนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นวิแสงนะคะ ก็คือเพื่อนกิฟเอง แต่ว่ากิฟตั้งชื่อเขาอย่างนี้เนาะ เขากดไลค์มาอย่างนี้เนาะ อันนี้เขาไม่ได้ลบนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เขาลบไปก็คือมันจะอยู่ข้างล่างนี้ค่ะทุกคน
นี่กิฟว่างไหมไปเที่ยวกันประมาณนี้นะคะ แล้วเหมือนประมาณว่าเขาส่งมาแล้วเขาก็ไม่ไปแล้วน่าจะประมาณนี้แล้วเขาก็ลบ ลบทิ้งแต่เราไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมาใช่ไหมเราก็อยากรู้ แล้วก็กลับเข้ามาดูนะคะ ก็แปลว่าเขาจะบอกว่า เอ้ย เขาจะชวนเราไปเที่ยวก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการดูแชทที่เขาลบไปแล้วนะคะ ตอนนี้ที่กู้แชทนะคะ ก็คือของ Facebook ไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นมันมีแค่นี้แหละค่ะที่ทำได้ เราสามารถทำได้แค่นี้นะคะ ที่จะสามารถดูว่าคนที่ส่งมาหรือว่าเป็นแชทอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันกู้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนทำยังไงมันก็ไม่มีวิธีแล้วเนาะ มันกู้แชทที่ลบไปแล้วไม่ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่แบบเอออยากจะจับผิดแฟนหรือว่าอะไรก็แนะนำให้ถ้าใช้เป็น Android นะคะ มันเหมือนจะมีมือถือรุ่นสมัยเนี้ยมันโคลนแอปได้น้องก็ให้โคลนแอปไปนะคะ แล้วก็มันมีให้เลือกโคลนเนี่ยนะคะ ตรงนี้กดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะ นี่แล้วเราก็บวกไปนะคะ นี่มันจะมีเห็นไหมโคลนโทรศัพท์แล้วก็กดเข้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราโคลนแอปแชทแล้วใช่ไหมมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเป็น Messenger กับ Messenger Clone แล้วก็เลือกโคลนไปก็ได้นะคะ ก็คือได้ทั้งสองอันนะ ก็คือเราก็เลือกโคลนไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเผื่อแบบเออถ้าแบบอ่ะถึงแม้เราไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรไป แต่ถ้าสมมติว่ามีคนส่งมา เราก็จะรู้ไงว่าเขาส่งอะไรมา ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้มันก็กู้ได้แค่เท่านี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีวิธีอื่น เดี๋ยวกิฟจะทำให้ดูอีกนะคะ ถ้ามีนะ